โอ้แต้มนี้ดึงแรงเลยนะครับผมก็ปลานิลก็ไซส์จะประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีนานามิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกับไนท์ ลำลูกกา Fishing อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมวันนี้ก็พานานาท่านผู้ชมมานั่งพักผ่อนตกปลาวันหยุดว่างๆนะครับเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับหมายนี้เป็นหมายเลียบคลองหกลำลูกกานะครับผม ครับวันนี้ก็ตั้งใจที่จะมาตกปลาหาปลาทอดกรอบแล้วก็หาปลาไปฝากแมวด้วยนะครับผมไม่ได้คาดหวังว่าจะ ได้ปลาอะไรมากครับผมก็ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะอัดคลิปอัดวิดีโอนะครับแต่พอดีมานั่งตกแล้ว ปลาก็กินดีนะครับผมแล้วก็เป็นปลาไซส์ค่อนข้างที่จะสวยนะครับสำหรับหมายคลองธรรมชาติแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้ลงไปประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็ได้ปลาตะเพียนมา สามแต้มนะครับแล้วก็เป็นปลานิลไซส์สี่นิ้วนะครับผมสองแต้มแล้วนะครับ ก็ถือว่ากินค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผมก็เลย อัดคลิปอัดวิดีโอแล้วก็ จะเป็นการ หาหมายมาฝากนานานักตกปลาที่อยู่ในย่านย่านลำลูกกานี้นะครับผมเผื่อใครสนใจที่จะมานั่งตกปลานะครับ ที่หมายนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปักหมุดพิกัดหมายเอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูติดตามเชียร์กันครับว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับการมาตกปลาหมายคลองธรรมชาติในวันหยุดนะครับ ที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะ มาถ่ายคลิปด้วยนะครับตั้งใจว่าแค่จะมาตกปลาเอาไว้ทอดกรอบไว้ทำกับข้าวแล้วก็เอาไปฝากแมวที่บ้านด้วยนะครับ กลับมาลุ้นมาติดตามเชียร์ไปด้วยกันครับผม เหมือนปลาจะกินนะครับผม อันนี้เพิ่งจะลงเหยื่อไปเมื่อกี้เองนะครับ น่าจะเป็นปลาตะเพียนครับ นี่ปลาตะเพียนไซส์สวยอยู่นะครับผมประมาณสามนิ้วนะครับ ปลากินพอดีนะครับกำลังจะเก็บ ยกเอาคันเบ็ดมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เป็นปลานิล ปลานิลไซส์ปลาเกลือนะครับผม ปลากินนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าน่าจะเป็นปลาเล็กนะครับปลาตะเพียนนะครับผม ออกเป็นปลาตะเพียนนะครับไซส์ทอดกรอบนะครับก็วันนี้เอาหมดนะครับผมเพราะตั้งใจจะมาตกปลาไปฝากแมวอยู่แล้วนะครับผม โอ้แต้มนี้ดึงแรงเลยนะครับ คันเบ็ดโยกเลยนะครับผม แต่ไซส์ไม่ใหญ่นะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับ ดึงคันเบ็ดโยกเลยนะครับเป็นไซส์ตะเพียนนะครับประมาณสองนิ้วนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ถือว่าปลาค่อนข้างที่จะเข้าเหยื่อดีอยู่นะครับแต่ก็มีวัดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ก็เป็นปลาคลองธรรมชาตินะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลาตะเพียนนะครับ ก็กินอยู่เรื่อยๆนะครับวัดทันบ้างไม่ทันบ้างนะครับก็ เดี๋ยวบ้านลุ้นมาติดตามดูติดตามเชียร์กันอีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่สี่โมงครับแต่ว่าเหยื่อปั้นบ่อยปั้นเร็วเปลี่ยนเหยื่อไวมากครับน้ำก็ค่อนข้างที่จะไหลแรงนะครับ ก็เลยทำให้เหยื่อมัน หมดไวนะครับ ก็น่าจะได้อีกสักประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับ อาจจะอยู่ไม่ถึงสี่โมงเย็นนะครับก็เดี๋ยวตกแค่เหยื่อหมดก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ ปลากินนะครับทุกคนครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับผม ตะเพียนมาติดๆอีกแต้มหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เก็บหมดนะครับผมตั้งใจว่าจะเอาปลาไปทอดกรอบนะครับทำกับข้าวแล้วก็เอาไปฝากแมวด้วยนะครับผม แต้มนี้กินแรงเลยนะครับกินติดๆนะครับผมสามคันรวดเลยนะครับ เป็นปลาตะเพียนเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับ ไซส์ก็ประมาณสองนิ้วสามนิ้วนะครับ เพียนไซส์สวยๆนะครับผม ตะเพียนมาอีกหนึ่งนะครับวันนี้เก็บหมดนะครับผม โอ้แต้มนี้ดึงแรงเลยนะครับ น่าจะเป็น ปลานิลนะครับผม โอ้ไม่ใช่ครับเป็นปลาตะเพียนครับ แต่ดึงอย่างแรงเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเกือบจะสามโมงนะครับ ก็เราตกกันมาตั้งแต่ประมาณเที่ยงตรงนะครับผมก็ตกมาประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ตอนนี้มี เพื่อน ตอนนี้ก็มีเพื่อนที่เขาหาปลาอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่เป็นการใช้แหนะครับไป ลงอยู่ต้นน้ำนะครับซึ่งน้ำจะไหลมาทางเรานะครับทำให้น้ำทางเราเริ่มขุ่นนะครับปลาก็เริ่มจะกินห่างๆนะครับไม่รู้ว่าเกี่ยวกันด้วยหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเตรียมเก็บเบ็ดอุปกรณ์ดีกว่านะครับผมยอมครับ แต่ว่าวันนี้ไม่แห้วนะครับก็มีผลงานมาฝากนะนะท่านผู้ชมอยู่เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บเบ็ดเก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์แล้วเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้กันครับ ครับตอนนี้เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานปลาวันนี้ที่ได้กันนะครับผมว่าจะพอได้ทำกับข้าวแล้วก็มีปลาไปฝากแมวหรือเปล่านะครับผม ครับผมสำหรับผลงานปลาที่ได้วันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็เกินสิบแต้มนะครับผม ก็มีปลานิลไซส์สวยๆด้วยนะครับ ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับได้ปลาให้แมวแล้วก็ได้ของคนด้วยนะครับผมมีข้างบนอีกหนึ่ง ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าไม่แห้วนะครับก็ยังพอมีผลงานให้เห็นอยู่นะครับผม ครับผมก็ปลานิลก็ไซส์จะประมาณนี้นะครับผม ก็ไซส์สวยอยู่ครับอันนี้ก็จะเป็นปลานิลสำหรับคนนะครับส่วนที่เหลือปลาตะเพียนก็จะเป็นของแมวนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปการมาตกปลาในวันหยุดนะครับเป็นการมาตกปลาที่ไม่ได้ตั้งใจมาอัดคลิปวิดีโอนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ